ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็มีสินค้าเข้าใหม่นะครับตัวนี้จะเป็น KUBOTA KB20 นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ยี่สิบหกแรงนะครับจะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับส่วนล้อหลังจะเป็นล้อแท็กนะครับล้อหน้าจะเป็นล้อยางนะครับอาฐานล้อหน้ากว้างประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนนะครับอ่าล้อแท็กหลังกว้างหนึ่งเมตรยี่สิบเจ็ดเซนนะครับล้อหน้าจะเป็นขอบสิบหกนะครับ สภาพสวยๆนะครับเป็นเครื่องยนต์สามสูบนะครับ โฟร์วิวตู้แอร์เย็นๆเลย นะครับตัวนี้ก็แอร์เย็นเชียบเลยนะครับ อ่าเป็นรถมือสองเก่าญี่ปุ่นแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยนะครับ สวยงามมากนะครับ นี่นะครับ ตู้แอร์ก็สวยนะครับล้อแท็กก็ดีนะครับ รถนี้สามารถปรับเปลี่ยนเป็นล้อยางได้นะครับตามความต้องการของลูกค้านะครับ แต่ต้องมีการดัดแปลงนิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ สภาพสวยๆนะครับมีแขนมีระบบปรับเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ นี่นะครับตู้แอร์สวยๆนะครับ ห้องโดยสารก็สวยนะครับตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ shuttle นะครับอ่าตัวนี้ใช้งานมา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ชั่วโมงนะครับสภาพสวยงามนะ พี ดี โอ นะครับ พี ดี โอ จะมีสามระดับนะครับ เกียร์เดินหน้าถอยหลังก็จะมี สามเกียร์นะครับไม่รวม low high นะครับตัวนี้เป็นเกียร์โยกเดินหน้าถอยหลังเกียร์ shuttle นะครับอ่ะขับเลย เร็วนะอ่านะครับเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะครับ พี ดี โอ ยังไม่ได้ปั่น พี ดี โอ พี ดี โอ อ่าไปเลย นี่นะครับ อ่า นี่นะครับสภาพสวยๆนะครับ อ่าลูกค้านะครับเอาไปใช้ตัดหญ้าในสวนทุเรียนหรือว่า เอาไปใช้ในไร่ในสวนได้นะครับพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับอ่า ตัวนี้ก็คนขับก็ไม่ค่อยคล่องนะครับไปเลี้ยวสกไกลเลยนะครับอ่า นี่นะครับ สามารถใช้งานได้ปกติดีนะครับ วางลงนี่อ่า นี่นะครับ อ่าใช้ในสวนทุเรียนก็ดีนะครับอ่าในสภาพสภาพที่ว่าดินหลมๆนะครับ ก็มันจะไม่ ไม่ทำให้รากทุเรียน อ่าจมนะครับแล้วก็หลมๆก็ไปได้นะครับหรือว่าที่เป็นเขา อะไรก็ใช้ได้นะครับตัวนี้นะครับ อ่า นะครับก็พื้นที่หญ้าก็ไม่มีให้ตัดแล้วนะครับก็รีวิวคร่าวๆนะครับอ่า นะครับตัวนี้จะเป็นยี่สิบหกแรงนะครับเครื่องยนต์สามสูบนะครับเกียร์ shuttle นะฮะ อ่าตู้แอร์สวยๆตอนนี้แอร์เย็นเชียบเลยนะครับพี่น้อง อ่าหรือลูกค้านะครับที่สนใจไปใช้ในไร่อ้อยนะครับใครที่หาอยู่นะครับไม่มีมาบ่อยนะครับไม่มีมาบ่อยนะครับก็ รีบเลยนะครับไม่ทันไม่ทันนะครับนานๆมีมาทีนะครับแบบนี้นะครับพี่น้องอ่าสนใจก็รีบเข้ามาเลยนะครับ นี่นะครับ ตัดหญ้านิ่มๆนะครับ สภาพถ้าเกิดดินสภาพโลมๆแจ๋วเลย เข้าร่องอ้อยก็ได้นะครับล้อแท็กนะครับ อ่า เข้าร่องอ้อยกว้างๆหน่อยได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวรถจมรถติดนะครับ อ่า โอเคนะครับ โอเค ครับ อ่าคุณพี่โอนะครับ นี่นะครับสภาพ อ่าตอนนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลองเข้ามาเลือกชมดูได้ครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์นะครับอำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ อีกเบอร์จะเป็นเบอร์ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะฮะ ลูกค้าสามารถ add LINE ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับ ร้านสุรสิทธิ์แทรกเตอร์ ตั้งอยู่ถนนพหลโยธินนะครับ เส้นตากฟ้าตาคีนะครับ นะครับ เส้นตากฟ้าตาคีนะครับลูกค้าสามารถ add LINE ได้ทั้งสองเบอร์เลยนะครับสำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ